อันนี้สองคนนะครับ
ถือว่าเป็นวันแรกที่ได้เจอผู้เสียหายเลยใช่ไหมครับที่ได้ยินเรื่องราวแบบเนี้ยถือว่าเป็นวันแรกเลยไหม
คือโดยหลักๆอย่างที่ผมเรียนพี่หนุ่มอะครับว่า
ครับ อืม
พี่ห่างนิดนึงได้ไหมครับผมเดี๋ยวผมไม่ไหวเดี๋ยวผมมึนหัวเดี๋ยวผมไปล้มทับพี่
อ๋อได้ อืมอืม อืมอืม
พี่มดฝั่งนู้น
ครับ หลักๆก็คือวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้รับทราบเรื่องราวถูกไหมครับก่อนหน้านี้ไม่เคยรับรู้มาก่อนเลยใช่ไหม
จริงๆเคยรับทราบมาบ้างครับอย่างเช่นพอจะมีเคสมีปัญหา
อืม อืม
บางคนเขาแบบเป็นคนที่เข้ามา มาทำธุรกิจแล้วบางทีมันก็จะไม่เหมาะหรอกครับมันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถมา
อืม อืม
ขายของออนไลน์ได้หรือทำให้ประสบความสำเร็จได้เงี้ยจริงๆแล้วมันเหมือนทุกๆธุรกิจที่มันก็จะมีคนสำเร็จมีคนกลางๆแล้วก็มีคนล้มเหลวอะไรเงี้ยมันจะเป็นเหมือนกันหมดเลยแต่อย่างเงี้ยครับผมเห็นแล้วผมตกใจเพราะว่า
อืมอืม อืม
บางคนถึงขั้นตายอย่างเงี้ยใช่ไหมครับบางคนถึงขั้นแบบเป็นผู้พิการอย่างเงี้ย
ครับ
คือมันสองมุมมุมหนึ่งที่ผมคิดก็คือว่า เอ๊ะถ้าเราไปเห็นความพิการเขาแล้วเราก็ไปดูถูกเขาเลยว่า เขาไม่มีความสามารถที่จะทำได้อย่างเงี้ยบริษัท The iCon ไม่ จำหน่ายให้เพราะเรา คิดว่าคุณเป็นผู้พิการอะไรเงี้ย เราก็จะไปโดนอีกมุมหนึ่ง
ครับ
ว่าแบบ เฮ้ยคุณไปตัดสินคน
อืม
จากข้างนอกที่คุณเห็นแล้วคุณก็สรุปไปแล้วเหรอว่าเขาแบบมัน ไม่มีความสามารถในการจะพยายาม ทำงานเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับทีนี้
ครับ อืม
ไอ้ผมเนี่ยมันยืนอยู่ตรงเนี้ยมันจะบอกว่า รับก็ไม่ได้จะบอกว่าไม่รับก็ไม่ได้มันก็เหมือนกับ
อืม
สุดท้ายมันต้องเป็นสิ่งที่พี่เขา
อืม
ตัดสินใจด้วยตัวเขาเองเพราะว่าบริบทในชีวิตเขาเรา
ครับ
ไม่กล้าไปก้าวล่วงไม่กล้าไปก้าวล่วงว่า
ตัดสินใจแทนไม่ได้ ครับ
เอ๊ะเขาอยู่ในสถานะแบบไหนมีหนี้มีสินไหมมีพ่อมีแม่ที่ต้องดูแลหรือเปล่าหรือยังไงเอ๊ะหรือว่าเขาตั้งใจจะทำจริงหรือว่ายังไง
อืม อืม อา ที ครับ อืมทีนี้
บอสถามนิดนึงอย่างรายนี้เนี่ยเราจ่ายเงินให้เขาไป170,000แล้วรายอื่นๆเขาก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันอันนี้
ไม่กล้าเลยครับ ครับ ครับ
เรา
เราจะ
จะแบ่งยังไงครับ
ต้องชดใช้จ่ายอะไรยังไง
จริงๆ คือจริงๆเราต้องตีความคำว่าผู้เสียหายให้ดีๆอะครับเพราะว่าอย่างพี่เขาเนี่ยเขาเพิ่งเข้ามาทำได้2เดือนใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ยัง เรียกว่าไงยังไม่ทันจะได้ ทำธุรกิจหรือไป บอกให้ใครมาทำด้วยเพื่อจะขายให้มันเป็นแบบขายการขายแบบทีมร่วมกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยแปลว่า มีคนมาขายให้ปุ๊บ แล้วเขาก็ยังไม่ได้ไปขายต่ออันเนี้ย อุ๊ยๆระวังครับ
อืม
เชิญต่อเลยครับ
ครับ
คือ
เขายังไม่ได้มีการตีทีมมีอะไรด้วยไหม
อืมๆใช่ๆเพราะฉะนั้นพอเขายังไม่ได้ขายออกไปอย่างที่พี่เขาบอกอะครับหรือยังไม่ได้มีอะไรเนี่ยมันแปลว่าเขายังไม่ได้เกิดรายได้ขึ้นเลยถูกไหมครับ
อืม อืมอืม
พอเขายังไม่ได้เกิดรายได้ขึ้นเลยเนี่ยแล้วของไปกองอะมันก็เสียหายอยู่แล้วชัดๆแล้วของมันก็ไม่ได้ไปอยู่ที่บ้านเขาหมด
ครับ
มันก็อยู่ในระบบ ซึ่งมันก็ตรวจสอบได้ว่ามันอยู่ในคลังไหม ของพี่เขาเนี่ยไม่ได้ยากเลยก็คือว่าของอยู่ในคลังอยู่แล้วก็เปลี่ยนจากของในคลังเนี่ยเป็นเงินคืน
ครับ ครับ ครับ
จบมันก็ตรวจสอบง่ายๆแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติอย่างบางคนที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ยแต่ในความเป็นจริงคือรับรายได้จากเราไปหลายแสนแล้วเป็นล้านอย่างเงี้ยมีนะครับ
ครับ อืม
คืออย่างเงี้ยมัน มันจะใช้คำว่าผู้เสียหายไม่ได้ อันนี้ผมต้องขออนุญาตนำเรียนนิดนึง
อืมครับได้
คุณพอฮะกรณีนี้
มันต้องใช้คำว่า
สั้นๆนิดเดียว
เนี่ยมันจะเหมือน
ผู้ที่อ้างว่าเสียหายมากกว่าอย่างนี้มันไม่ได้
อืม ครับ
กรณีของพี่เขาเนี่ยเหมือนว่าเป็นการ
ครับ
overclaim จากบรรดาบอสหรือแม่ทีมของเราเองเนี่ย
แม่ทีมอา
เราจะต้องไปเอาผิดเขาไหม
คือผมนำเรียนนี้นะครับพี่อาจจะต้องแยกอย่างนี้
อืม
คือผมพยายาม protect ทุกคนเพราะว่าผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า เขาไปถูก overclaim โดยบริษัทหรือบอสเนี่ยผมนำเรียนว่าไม่มีเพราะว่า
อืม
ไอ้สื่อที่มันออกไปมันจะต้องกลางๆมันจะต้องเป็นสื่อที่ให้ข้อเท็จจริงทั้งสองด้านแล้วสุดท้ายให้คนเขา
อืม
ตัดสินใจด้วยตัวเขาเองว่าเขาจะยังไงแต่ไอ้มุม overclaim แบบจากการคุยกันอย่างเงี้ยในการเจอกันอย่างเงี้ย พี่นึกภาพนะครับตัวแทนมันมี 3-4 แสนคนเนี่ยผมไม่สามารถแยกร่างไปยืนกับพี่เพื่อไปดูพี่คุยว่าพี่คุยยังไง
อืม
ผมไม่สามารถแยกร่างมาคุยกับพี่อีกคนว่าในระหว่างเนี้ยพี่ไป overclaim เขาเกินไปไหมอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถามว่าผมจะรู้ได้ยังไง เมื่อปัญหามันเกิดขึ้น
อืม
อืม
ทีนี้ถามนิดหนึ่งว่าช่องทางอะครับ
ผมก็ถึงจะรู้ ครับ
ในการติดต่อขอเยียวยาเนี่ยเราสามารถทำไงได้บ้างเมื่อในรายการบอกว่าให้ไปที่ The iCon เลยอืม
ครับ จริงๆจริงๆเบอร์มันมีอยู่แล้วเป็นเบอร์ 02
ครับ
599 1999ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ไอ้ตรงเนี้ยเราก็จะเปิดรับสายก่อน
ครับ
ทีนี้เขาจะต้องส่งชื่อส่งอะไรมาเพื่อให้เราเช็คก่อนว่าเอ๊ะใช่ตัวแทนจำหน่ายในบริษัทจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้
อืม อืม
พอกระแสสังคมเป็นแบบนี้ครับมันมีแม้กระทั่งผู้แสวงหาผลประโยชน์อื่นๆเนี่ยที่แบบ
อืม
เอาชื่อใครก็ไม่รู้มาเสิร์ชดูก็ ไม่ใช่ตัวแทนด้วย แล้วมันก็เลยไม่รู้จะคืนกันยังไงเพราะว่า
อืม
ยังไม่เคยมาทำธุรกรรมอะไรด้วยกันเลยอย่างเงี้ยเช็คก็ไม่มี อันนี้ก็ตัดทิ้งไปแต่ถ้าเช็คแล้วมีแล้วเป็นผู้เสียหายจริงไหมหรือเป็นผู้ที่อ้างว่าเสียหายอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาพิจารณาอีกครับ
อืม คาดว่าใช้เวลานานไหมครับกว่าที่เราจะสามารถแยกได้แล้วสามารถคืนเงินให้กับผู้เสียหายได้
คือมันเป็นงานที่ทำทุกวันทำเป็นเคสเคสทุกนาทีทุกวินาทีอยู่แล้วเวลางานมันเข้ามา
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เข้ามาแล้วก็เอามาเก็บ ไว้ในกล่องหลังจากพิจารณาเสร็จอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็เอากล่องนี่แหละครับที่คัดกรองแล้วว่าเอ้ยอันนี้ของจริงแล้วไม่ใช่อันนี้ผู้เสียหายปลอมหรือผู้ที่อ้างว่าเสียหายแล้ว
อืม อืม
เหลือกล่องนี้จริงเนี่ยมันก็เหลือจะไม่เยอะหรอกครับ
ครับ
มันก็เหลือคนที่เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับว่าเขาเป็นกลุ่มเปราะบางที่แบบเขาน่าสงสารมากๆเงี้ยครับ
อืม ครับ
เราก็จะดูตามลำดับว่า ตรงไหนที่ เปราะบางที่สุด
อืม
ต้องได้รับการเยียวยาเร่งด่วนที่สุด
ครับ ครับ
ตรงนั้นก็ต้องทำเป็นอันดับแรกๆแรกๆแรกๆแรก
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยบอสบอกว่าก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย
ๆครับ
วันนี้ที่มารายการเนี่ยต้องการจะมาชี้แจงในมุมนี้ไหมหรือว่าต้องการจะมาชี้แจงในมุมไหน
ครับ จริงๆก็มีแค่มุมเดียวอะครับว่า เหมือนพี่หนุ่มเขาอยากให้มาผมก็
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่า ผมก็ ไม่ได้มา ตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่ที่มันมีประเด็นขึ้นมาหรืออะไรมาอย่างเงี้ย ผมก็แค่อยากมาแล้วก็พี่หนุ่มจะถามอะไรผมก็แค่เล่าในสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงแค่นั้น
อืม
แล้วผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกครับว่าแบบ เมื่อเล่าไปแล้วแล้วมันจะต้อง มันจะต้องเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับแต่แค่ว่า
กังวลจะอืม
ถ้าเข้ามาแล้วรู้ปัญหาแล้วเนี่ย
อืม
มันจะได้ไปช่วยพี่เขาถูก
อืม
มันจะได้ เริ่มแยกว่าคนไหนผู้เสียหายจริงผู้เสียหาย ที่มันไม่ใช่อะครับ
อืม
แล้วผมก็จะได้ช่วยถูกแค่นั้นเองครับวัตถุประสงค์คือเข้ามาวันนี้
บอสมอง ครับ บอสมองว่า
มารับเรื่องหลักนี้ก่อนแล้วมันจะได้นำไปสู่เรื่องที่ เราจะได้วางแผนช่วยถูกครับ
บอสพอธุรกิจยังจะเดินหน้าต่อไปไหมครับ
ครับ <chuckles> มัน เป็นคำถามที่ดีนะครับแต่ว่า ผมว่ามันไม่น่าจะเหลือแล้ว
อืม
มันน่าจะมีแต่ซากปรักหักพัง
เราทุ่มเททั้งชีวิตเลยไหมครับธุรกิจนี้
ทุ่มเทครับผมทำอะไรผมก็ทุ่มเทอยู่แล้วครับ
อืม
บอสครับทำไมถึงบอกว่าไม่น่าจะเหลือแล้วถึงมีแต่ซากปรักหักพังนี่ขยายความหน่อยได้ไหมความรู้สึกตรงนั้นคืออะไร
ทรัพย์หักพัง
ผมขอโทษ
ใจเย็นๆใจเย็น
คือ ขออนุญาตนะครับ
ๆเดี๋ยวให้คุณ
คือใจผม
ขยาย
เดี๋ยวครับ
ความนิดนึง
ตอบ
มันไม่เหลือละมันแหลกสลายไปหมดแล้วครับ
อืม
เราไม่คิดจะฮึดสู้มั้งเหรอ
คือในมุมที่ผมคิดก็คือไอ้แบบ ในวันที่ เราลงมาช่วยเหลือ support เขาในการดูแลธุรกิจมันก็ เป็นการทำงานร่วมกันมันก็ดีทุกอย่างแต่พอในวันที่มีปัญหาก็ มากระทืบ เราขนาดนี้แบบ คือผมกลัวคนไปแล้วคือผมงงกับคนมากว่าแบบ
เรามีความ
ผมทำอะไรวะผมทำอะไรผิดวะ
เรา คิดว่าเราไปมีปัญหากับใครไหมหรือยังไงมันจะเกิดเรื่องแบบเนี้ย
ผมยังไม่รู้เลย ผมสู้อยู่กับอะไรอะพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมงงไปหมดแล้ว
อืม
เราเจอจุดบอดในการทำธุรกิจของตัวเองยังฮะ
ก็คงอย่างที่พี่เห็นนะครับ มันก็เป็นปัญหาเรื่องคนล้วนๆเลยครับ
อืม
ไอ้โมเดลธุรกิจมันก็คือการซื้อมาขายไป
อืม
อืม
ทีนี้พอซื้อไป ผมมีทั้ง 2,500 25,000 250,000 แต่พอมาพูดก็พูดแต่
อืม
250,000
อืม
แล้วก็บอกว่าผมเนี่ย ไปบิ้วให้ซื้อเยอะๆมันก็ไม่มีประเด็นว่า 2,500 ทำไมไม่ซื้อ เราไม่มีความพร้อมในการจะทำทำไมเราต้องไป
อืม
250,000 เพื่ออะไรอะ แล้วพอสุดท้ายพอมีปัญหามาแล้วก็ หลอกลวง บิ้ว
อืม
นี่มันคือสิ่งที่มันถูกสื่อสารออกไปในทางนี้แทบจะทั้งหมดนะครับแต่คือในทางผมผมก็งงนะครับว่า เราก็กล่องหนึ่งก็ขายนะ 2,500 เนี่ย10 กล่องก็ขายนะ แล้วจะซื้อ 250,000 โดยความที่ก็ไม่พร้อมแล้วซื้อไปทำไม แล้วพอมีปัญหาก็มาโยนใส่แล้วก็บอกเนี่ยหลอกลวง บางคนหนักๆนี่ก็คือแบบ เงินได้ไปเป็นแสนเป็นล้านแล้วอย่างเงี้ย มันไม่รู้มันหมดศรัทธาในคนเนี่ยมันไม่รู้จะพูดยังไงครับ
อืม อืม คุณพอลกำลังจะบอกว่าเหมือนถูกกระทืบซ้ำเหรอครับจากคนใกล้ตัวอย่างงี้เหรอ ถูกเราถูกในวันที่เราล้มเนี่ยมีคนที่กระทืบซ้ำเหรอ
คือทุกคนก็เป็นคนในครอบครัวพออยู่แล้วล่ะครับเพราะว่า
อืม
คือเขาตัดสินใจเข้ามาขายของกับพอเนี่ย ถ้าเขาไม่เห็นว่าบริษัทพอดีเขาไม่มาอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่เขาก็ไม่มาอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่พอเขาเห็นว่าเออมันน่าจะ สินค้าดี ทุกอย่างดีเนี่ยเขาก็เข้ามาขาย แต่พอเนี่ยมันเกินอะไรที่มันเกินไปอะครับมันก็นำไปสู่ปัญหา
อืม
คุณพอครับธุรกิจของคุณพอเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าสร้างมาทั้งชีวิต
ครับ
ถ้าถูกปิดตัวไป
ครับ
แล้วเมื่อกี้ก็ถูกบอกว่าหลอกลวงความรู้สึกของบอสเป็นยังไงว่าธุรกิจที่เราทำมันคือหลอกลวง
ผม ไม่มีอะไรจะพูดเลยผมมันข้างในมัน
ครับ
แหลก พูดไม่ออก พูดไม่ออก
บอสครับ คำถามสุดท้ายก็แล้วกันฮะขอโทษนะฮะ
ครับ
ไอ้การที่เราประสบปัญหาทุกวันนี้เป็นไปได้ไหมว่าที่มีหน่วยมีบุคคลบางคนบางกลุ่มต้องการเงินจากเราจนมีคลิปเสียงออกมาเนี่ย
ผมไม่โทษใครแล้วกันครับพี่ ให้มันจบที่ผมดีกว่าครับขอบคุณนะครับ
อืมๆๆครับ
บอสได้มีโอกาสคุยกับทาง